คุณผู้ชมขาตอนนี้เนี่ยเราต้องดูแลตัวเองนะ เป็นผู้หญิงเนี่ยปล่อยโทรมไม่ได้นะจะบอกให้พี่ตั๊กจะให้ตัวนี้ดูแลภายในเลย Lilin ไพบาร์กวิตามินตัวนี้ นี่พี่ตั๊กอัดเลยตอนเช้าสองเม็ดตื่นเช้ามาสองเม็ดอัดเลย ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเปลือกสน ซึ่งตัวนี้นั้นในวงการเครื่องสำอางในวงการความงามเนี่ยเปลือกสนนี่กำลังมาแรงมากๆ เพราะตัวนี้นี่นะคะจะทำให้ผิวคุณแข็งแรงกระจ่างใสนะคะแล้วทำให้คุณไม่โทรมด้วย และนอกจากนั้นเขาจะมีผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ด้วยนะคะซึ่งจะทำให้ผิวของคุณนี่นะคะต้านอนุมูลอิสระพวกริ้วลงริ้วรอยต่างๆเนี่ยจะไม่มาเยือนเลย ไม่โทรมไม่คล้ำและน่าจะกระจ่างใสตัวนี้เลยนะ เด็ดกำลังมาแรงมากๆพี่ตั๊กทานทุกวัน ผิวจะกระจ่างใสน่าจะไม่โทรมเลยนะคะนี่หนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบบาทสองกระปุกห้าร้อยบาท ถ้าห้ากระปุก หนึ่งพัน บาทจำชื่อนี้ไว้ Lilin ไพบักวิตามินนี่แล้วใช้ควบคู่กับเอมิไฮยาเอเซนส์เซรั่มทีนี้ผิวคุณก็จะแข็งแรงท้าสู้แดดหน้าไม่โทรมไม่หมองคล้ำฝ้ากระไม่มาเยือนเลย